นายอภิสิทธิ์ รักพ้อง Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเกษตรกรตำบลหลุ่งตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้ผ่านการอบรมหลักสูตร พัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer ผ่านการอบรมหมอพืชชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลัก และเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ด้านการเกษตรปัจจุบันทำนาเป็นหลักรองลงมาก็ปลูกมันสำปะหลังเลี้ยงไก่พื้นบ้าน และเลี้ยงกระบือเพื่อจำหน่าย เป็นสมาชิกแปลงใหญ่ข้าวหลุ่งตะเคียน ได้ดำเนินกิจกรรมของแปลงใหญ่ เช่นการเป็นพื้นที่ไข่แดงของกลุ่ม ร่วมดำเนินกิจกรรมในแปลงตัวอย่างการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพใช้เอง และนำความรู้มาพัฒนาในไร่นาตัวเองผลิตที่ได้มีการแปรรูปเป็นข้าวสารและจำหน่าย และอยู่ระหว่างการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยุ้งข้าวหลุ่งตะเคียนมีการดำเนินกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่นการทำข้าวแตนการซิลข้าวสารจำหน่ายในรูปแบบของชำร่วยและขายเป็นกิโลกรัม และได้เข้าร่วมโครงการ บี ซี จี ของมทส ร่วมกับเกษตร จังหวัดนครราชสีมาและออกบูธจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยุ้งข้าวหลุ่งตะเคียนที่เทอร์มินอล นำความรู้ที่มีถ่ายทอดให้กับกลุ่มยุวเกษตรกรในตำบลหลุ่งตะเคียนยุวเกษตร โรงเรียนบ้านตะแกรง ร่วมกิจกรรมสันทนาการแก่กลุ่มยุวเกษตรกรสอนการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ และการทำแปลงปลูกผัก เพื่อให้น้องๆได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป สอแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอเช่น การเข้ารับการอบรมทางด้านการเกษตร เพื่อนำไปใช้กับไร่นาตนเอง ร่วมกิจกรรมสาธารณะและการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมทั้งนี้ยังมีความสามารถพิเศษ ในการเล่นกีฬาหลายประเภท และเป็นโค้ชฝึกสอนให้กับน้องๆนักเรียนในทุกครั้งที่มีโอกาส ผู้ใดสนใจสินค้าของกลุ่มทั้งข้าวหอมมะลิหรือข้าวแตนสามารถติดต่อมาได้นะครับ